ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปในการเล่นลอตโต้ให้ดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง เราจะหมดเพชรไปเท่าไหร่เดี๋ยวลอง อันนี้ลองทำดูนะคะ แล้วก็เลื่อนเร็วๆไปให้ดูว่าจนจบเนี่ย คุ้มไม่คุ้มในการที่หมุนวงล้ออันท้ายสุดเนี่ยค่ะ ทำให้ดูเลย เอาจริงๆ เราต้องการสมุดกับปลานะคะ สมุดเพื่อไปอัพคนงาน ปลาก็ไปอัพอาหารเพื่อจะข้าวไปสู่ขั้นทองแล้วก็มีบุฟเฟ่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มไม่คุ้ม เมื่อกี้ตั้งแต่เริ่มเรามีเพชรอยู่ สองพันหกร้อย เนาะ ดูตอนจบเนี่ย จะได้เท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้เรากดแบบเร็วนะ สปีดคูณสองนะคะ ไปดูกัน เอาจริงๆไม่คุ้มนะ นี่กดให้ดูเลยนะ ไม่ได้อะไรเลย นอกจากซะว่าเราเข้าแล้วออกเกมใหม่แล้วหาซื้อจะง่ายกว่าค่ะ อันเนี้ย ครั้งหนึ่งคือเราเสียยี่สิบใช่ไหม กว่าเราจะได้สมุดห้าเล่มเนี่ย มันไม่ใช่แบบหมุนแล้วมันจะได้ตลอดไงคะทุกคน บางทีโอเค มันอาจจะได้ไอตัวที่เป็นเหรียญดาวเราไปแลก ก็รู้สึกว่าดวงเราไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่สำหรับคนที่ดวงดีก็ ก็ลองกดดูค่ะ อาจจะคุ้มแต่สำหรับเราไม่คุ้ม แล้วก็ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกดเพชรมาเยอะมากเป็นหมื่นๆเพชรใช้เวลา สี่ห้า วันเนี่ย ก็ลองดู <laughs> คุณจะยอมไปกดอะไรพวกนี้ก็ ก็ลองดูแต่สำหรับตัว ตัวทางเราแล้วไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ค่ะ ไป ไปกดซื้อปกติดีกว่า เนาะ ซื้อแบบเป็นเงินนะ อย่าซื้อด้วยเพชรนะคะ เป็นเงินคุ้มกว่า กดเข้าเกมออกเกมใหม่แล้วก็กดเข้าไปที่ไอเทมเนาะ แล้วก็ซื้อใหม่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ